ทางสองแพร่งที่เป็นความเห็นต่างระหว่างคอรมอกับฉบับกฤษฎีกา โฟกัสไปที่เรื่องบัญชีเงินฝาก ห้าสิบ
อ่า
ล้าน
อ่า
นี่เป็นอีกหนึ่งประการหลักประการสำคัญที่คิดไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นทางสองแพร่งที่ต้องพิจารณาต่อไปมีอะไรกันบ้าง คลังไม่เห็นด้วยที่กฤษฎีกาเนี่ยไปเติมเรื่องต้องมีเงินฝาก ห้าสิบ ล้าน
ใช่สำหรับคนไทยที่ต้องการเข้าเล่นนะ
อืม
เออมันไม่ได้มีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทางเลือกในการดำเนินการต่อเนี่ย ถ้าครม.เห็นชอบร่างฉบับกฤษฎีกา พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นของกระทรวงการคลัง ส่งให้สภาไปพิจารณาแก้ไข แล้วครม.ก็สั่งให้กฤษฎีกาแก้ไขตามความเห็นของกระทรวงการคลัง และให้นำกลับมาเห็นชอบอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
อันนี้คือทางเลือกในการดำเนินต่อ
แพร่งแรก
อืม
คอรมอเห็นชอบไปตามร่างที่กฤษฎีกาว่ามาจะให้มีเงินฝาก ห้าสิบ ล้านก็มีไปเห็นชอบไปเลยผ่านไปแล้วเดี๋ยวสภาไปแก้เอง
อืม
เข้าวาระหนึ่งรับหลักการวาระสองตั้งกรรมาธิการไปปรับในวาระนั้น
ไปอยู่ในชั้นสภา
ก็ทำได้